เดี๋ยวจะเข้า driving range เพื่อซ้อมกับลูกซ้อมแล้วเดี๋ยวดูระยะกับ Launch Monitor Flight Scope และเดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้ไปตั้งในสนามออกรอบด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าระยะ driver ระหว่างลูกซ้อมสนามไดร์ที่เราซ้อมกันกับลูกจริง แตกต่างกันขนาดไหน ไปชมกันฮะ
Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places that never been. We go
Driver ในคลิปนี้คือ Driver จาก Exceed Loft 9.5 Flex SR
take it to the top, even when the ball drops. My man, we go higher. It's time to go higher. Let's take this thing higher.
เราอยู่ที่สนามไดร์ของสนามที่เราจะออกรอบกันในวันนี้นะครับ ซึ่งลูกไดร์ที่นี่ตอนนี้สภาพก็ยังโอเคเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระยะกัน
We go. It's time to go. Let's take this thing. Woo! Let's take this
ลูกแรกทำระยะได้ 249.6 หลาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตีกัน 7 ลูกนะครับ เป็น 7 ลูกจากสนามไดร์แล้วก็ 7 ลูกจากสนามจริง ลูกที่ 2 ทำระยะมา 264.8 ต่อด้วยลูกที่ 3 เป็น 246.9 โอ้ลูกนี้ระยะ drop ลงเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูตารางสรุปกันครับ
Higher, higher the soul flame. Woo! Word to the wise, never be okay with mediocrity. Do better than no days. Breathe.
เอาละครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ ถึงเวลาทดสอบลูกจริงในสนามจริงครับ เดี๋ยวมารอติดตามว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมชมบรรยากาศที่สนาม Phoenix Go Golf and Country Club ที่นี่มีทั้งหมด 3 คอร์สนะครับ วันนี้เราจะเล่นกันที่ Mountain Course ครับ เนื่องจากช่วงที่เราไปถ่ายเนี่ยฝนตกเยอะมากๆเลยครับ ดังนั้นสนามจะอยู่ในสภาพค่อนข้างแฉะหน่อยนะครับวันนี้
Non-stop, take it to the top, even when the ball drops. My man, we go. It's time to go. Let's take this thing.
ขึ้นช็อต 2 ด้วยเหล็ก 8 ครับ ไป on อยู่ซ้ายบนด้านหลังครับ ซึ่งธงปักขวาหน้า ก็เลยต้องพัตต์เบอร์ดี้ไกลมากครับ ยังเหลือการบ้านพัตต์พาร์อีกประมาณ 2 คันธงฮะ
We go. It's time to go. Let's take this thing. Woo! Let's take this thing. Non-stop, it's time to go.
โอ้โห ไปหยุดอยู่ปากหลุมครับ ออกสตาร์ทด้วย 3 พัตต์ครับโบกี้ ขึ้นที่ off หลุม 2 เป็นพาร์ 5 ครับ ขนาดฝนตกมาตลอดทั้งวันนี้นะครับ แต่ออกสตาร์ทมาเนี่ย สภาพสนามที่ Phoenix Go Golf เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลยฮะ
I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher. Take it to the top, even
ขึ้นช็อต 3 เหลือประมาณ100หน่อยๆครับ ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ตอนนี้ยังเล่นไม่ถึง 2 หลุมเลยครับ
Let's take this thing.
เข้าใจว่าช็อต 3 นี่ตีสั้นมาอยู่หน้ากรีนนะครับ ต้องชิปเข้าไป save par ในหลุมพาร์ 5 ขึ้นที่ off หลุม 3 พาร์ 4 ครับ หลุมนี้เป็นพาร์ 4 สั้น
ส่งแล้ว
ดูเหมือนจะชอบนะฮะลูกนี้ ระยะจาก FlightScope ขึ้นมา 283 หลาครับ ลูกนี้ถือว่าทำระยะได้ดีเลยนะครับเนี่ยช็อต
ไป
2 อีกประมาณ 60 หลาถึงกรีน
โอ้โห เป็นไง
มาต่อกันที่หลุม4พา3ครับหลุมนี้มีทรายขวางหน้ากรีนบ่อบัลเริ่มเลยหน้าลงไปเล่นซะเหลือเกินครับต้องแวะซะหน่อยระเบิดทรายขึ้นไปพัดพาลูกนี้
วายไม่ซ้ายเหรอวะ
เรียบร้อยครับโบกี้ไปตอนนี้เดินทางมาถึงหลุม5แล้วครับฝนหยุดครับยังโชคดีที่เป็นใจให้เราได้เล่นต่อนะครับหลุม5เป็นพา4 tee off มาตกทรายกลางแฟร์เวย์ครับมาพัทยาทั้งทีก็ต้องเล่นทรายให้เยอะหน่อยนะฮะยืนดูแบบนี้อาจจะชอบครับ
ที่ฟินิกซ์นะหลัง 4 โมงเย็นจะมีราคา 400 บาทคือค่า green fee และค่าแคดดี้หลุมละ 40 บาทอยู่เล่นเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแล้วก็ทิปอีกนิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่แบบอาจจะอยากเล่นแค่แบบเบาๆชิลๆนะแล้วค่อยไปทานข้าวมื้อเย็นกับครอบครัว
Go places they never been. We go higher, non-stop. Take it to the top, even when the ball drops. My man, we go higher. It's time to go higher.
มาถึงตรงนี้นะครับก็ดูแล้วถ้าทางลูกจริง กับสนามออกรอบเนี่ยจะได้ระยะดีกว่าลูกสนามไดพอสมควรเลยนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะที่เวลาไปอยู่ในสนามไดนะพี่ๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับระยะมากเพราะระยะมันหายแน่ๆลูกสนามไดแต่ละที่เนาะบางที่เก่ามากเลยนะครับก็ซ้อมเอาความรู้สึกเอาความมั่นใจอย่างเดียวแล้วกัน
ใครที่สนใจหรืออยากทดลองนะครับไหวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตามนี้เลยนะครับจากแท่น tee off หลุม 6 นี่มองไปด้านหลังไกลๆนี่สวยมากครับมี background เป็นเขาชีจังดูเหมือนพาร์ 4หลุมนี้จะตีลงเนินหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวเรารอดูระยะไปพร้อมกัน
Taking it high, higher the soul flame. Woo! Word to the wise, never be okay with mediocrity. Do better than
ไรมาลูกนี้เบียดขวามากไปหน่อยครับทำให้ช็อต2 approach เข้าซ้ายไปอยู่ข้างกรีนชิปเข้ามา ได้ลุ้นครับเก็บพาได้ไปต่อเร็วเลยครับดูเหมือนฝนจะตกอีกแล้วหลุม7พา5หลุมนี้ได้ยากหน่อยครับมีน้ำอยู่ทางขวาเลยติดซ้ายมากไปนิดนึงครับ
ฝนมาอีกแล้วคุณผู้ชมได้กี่หลุมเองเนี่ย เจ็ดหลุมเอง เพิ่ง tee off หลุม7มาเอง ตีใส่ฝนเลยตกดีนักไม่ได้ออกเลยรอบ
Take it to the top. Oh yeah, higher than you ever been. Non-stop, stand tall like Everest. My man, we go. It's time to go. Let's take this thing. Woo! Let's take this thing. Non-stop, it's time to go.
ลงว่ะ ลงว่ะ My God
Let's take this thing higher, higher than you ever been.
หลุม8พา3ระยะประมาณ150หลาอ่อนไกลอีกแล้วครับโอ้โหธงนี่ปักชิดหน้ามากๆครับ
ตกดีไหมเนี่ย
Take it to the top, even when the ball drops. My man, we go
โอ้ยาเป็นไงได้กรีน
Let's take this thing.
นี่ ดีที่สุดของวัน
Tee off หลุมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตารางสรุปกันสักนิดนึง และการทดลองในวันนี้ก็เป็นไปตามคาดครับ ก็ลูกจริงก็ทำระยะได้ไกลกว่าอยู่ พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ ฝากพี่ๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้เพจ ELEVEN Golf ด้วยนะครับ ในนั้นมีอุปกรณ์กอล์ฟให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ รวมถึง Driver Exceed ที่ไว้ใช้ในคลิปนี้ด้วย ยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ